หนิงเอ๋อ เจ้าน่ะเป็นลูกเมียน้อย ไม่มีแม้แต่คุณสมบัติที่จะผ่านการคัดเลือกเลยด้วยซ้ำ ถ้าหากอยากลงสมัครแทนพี่สาวเจ้า จะไปง่ายๆได้อย่างไร เอ่อ ท่านพ่อ ปกติแล้วลูกสาวทั้งสองของท่านก็เอาแต่หมกตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่เคยก้าวพ้นประตูบ้านไปเลย นอกจากคนในบ้านแล้ว ก็ยังไม่มีใครที่จะจำพวกเราสองคนได้อีกหรอกนะ ตราบใดที่ติดสินบนค่ารับใช้เอาไว้ ก็จะปิดฟ้าข้ามทะเลได้ เย่เอ๋อ กับหนิงเอ๋อมีส่วนที่คล้ายคลึงกันอยู่มาก ท่านพ่อ หรือว่าท่านจะทนเห็นลูกต้องทรมานไปตลอดชีวิตหรือเพคะ เจ้าทำอะไรน่ะ ถ้าให้ลูกเข้าไปในวังเพื่อคัดเลือกเป็นพระสนม ลูกสู้ยอมโขกหัวตายซะยังดีกว่า จบชีวิตที่น่าทรมานนี่ซะ ฮึ เจ้า ก็ได้ก็ได้ ก็ทำตามที่หนิงเอ๋อพูดไว้ก็ได้นะ ตั้งแต่วันนี้ไป ข้าก็คืออูซูหลี่ซีเย่ เหมือนกับเกิดใหม่เลย ข้าถูกเหยียดหยามมามากพอแล้ว ฮึ ระดับอย่างเธอก็คู่ควรกับคณะดนตรีเหรอ ใส่หัวลงไปซะ ใช่ ใส่หัวลงไปซะ ฮึ น่าขยะแขยง ใครจะให้เธอขโมยเครื่องสำอางของฉันไปฮะ จนจนบ้าไปแล้วสินะ เอ๊ะ ในชาตินี้ ข้าจะต้องกลายเป็นสตรีที่สูงส่งที่สุดในปฐพีนี้ให้ได้แน่ จะเหยียบพวกเจ้าไว้ให้มิดทุกคนเลย คอยดูเถอะ ประตูเฉิงอู่ เลอเถา เจ้าแน่ใจนะว่าจะได้เหรอ พวกเราน่ะไม่มีป้ายประจำตำแหน่ง พวกเราจะออกไปนอกวังไม่ได้หรอกนะ กลัวอะไรแล้ว เจ้าคอยดูข้าไว้นะ ข้าจะออกไปนอกวัง เอ๊ะ เชิญ ตามข้ามาสิ ประตูเฉิงอู่ พระเจ้าช่วย เจ้าไปเอาป้ายประจำตำแหน่งมาจากไหนกันเนี่ย ฝ่าบาทประทานมาให้เจ้าหรือยังไง เอ๊ะ ข้าปลอมแปลงมันมาน่ะ แต่ว่า ชื่อ ต้องเก็บมันเป็นความลับ รู้ไหม <laughs> ได้สิ น่ารักที่สุดเลย แปดปีมานี้ ร้านค้าในมือของเล่อเถาก็เพิ่มขึ้นทุกๆวัน ตั้งแต่ของเล่นเด็กไปจนถึงผลงานภาพวาดและการเขียนพู่กันจีน สินค้าที่นางคิดค้นค่อยๆแทรกซึมเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของราษฎรแห่งอวิ๋นฉี่อย่างไม่ทันได้รู้ตัว ถนนลี่หยาง สองถง สามขาดหนึ่งก็ขาดแค่เจ้าคนเดียวแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมมาทำลายเจ้า เล่อเถา ความนิยมของเมืองหลวงในช่วงนี้ ข้าก็ชักจะไม่เข้าใจแล้วล่ะ ข้าไม่ได้ออกมาจากวังนานเกินไปแล้วเหรอเนี่ย อืม กล่าวคือ ไม่ดูเลยว่าใครเป็นคนคิดค้นสินะ เออ ถึงแล้ว ร้านซีซาน สมุดบัญชี เออ นี่เยียนหลิง เออ ในที่สุดพวกเจ้าก็มาสักทีนะ เยียนหลิง ของที่ข้าให้เจ้าเตรียมเอาไว้น่ะ เตรียมไว้ให้แล้วหรือยัง อยู่ท้ายเรือนน่ะ เช่นนั้นแล้ว ข้าขอเข้าไปเอาก่อนแล้วกันนะ เยียนหลิง กินถังหูลู่สิ เออ ขอบใจนะเล่อเถา นี่เป็นรายการบัญชีงบดุลของร้านในนามของเจ้าทั้งหมดในช่วงหลายเดือนมานี้ แล้วยังมีของที่เจ้าฝากให้ข้าหาด้วย เจ้าลองดูนี่สิ อ่ะ ไม่ต้องหรอก ข้าน่ะเชื่อใจเจ้าอยู่แล้วนะ ว้าว เย็นหลิงนี่ เจ้าเก่งจริงๆเลยนะ มีของพวกนี้แล้ว เครื่องสำอางของข้าจะต้องทำได้ง่ายขึ้นเยอะแน่นอน <laughs> เช่นนั้นก็ดีแล้วล่ะ เอิม เอิม คือว่า เล่อเถา ข้ามีอะไรอยากจะพูดกับเจ้าน่ะ ครั้งหน้าเจ้าจะมาเยี่ยมข้าได้อีกเมื่อไหร่ล่ะ เยี่ยมร้านที่อยู่ในนามของเจ้าน่ะ อาจจะกินเวลาสักหน่อยนึง อย่างเร็วก็เดือนนึง อย่างช้าก็สองสามเดือนละมั้ง ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถึงอย่างไรร้านรวงพวกนี้ก็ยังมีเจ้าคอยดูแลจัดการอยู่ไงล่ะ เอ๊ะ นานขนาดนี้เลยเหรอ ข้า ข้าเออ เหยียนหลิง เจ้าต้องกล้าหาญหน่อยสิ ครั้งหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอนางอีกเมื่อไหร่กันนะ ถ้าอย่างนั้นก็ลุยเลยแล้วกัน ข้าชอบเจ้าน่ะ เอ๊ะ อะไรนะ เจ้ารู้ไหมว่าการที่ชอบใครสักคนหนึ่งเป็นความรู้สึกอย่างไร ก็น่าจะประมาณว่าเมื่อได้พบนางก็จะจิตใจเบิกบาน เมื่อไม่ได้พบนางก็จะรู้สึกเศร้าสร้อย กระสับกระส่าย วิตกกังวล ยากที่จะหลับลงได้ เพราะนาง นางก็คือปริศนาในชีวิตของข้า อดไม่ได้ที่อยากจะเข้าไปค้นหา อยากที่จะเข้าไปใกล้ๆ แบบนี้ใช่ไหม เมื่อกล่าวมาเช่นนี้แล้ว เจ้าก็ชอบคณิตศาสตร์เหมือนกันเหรอ เอ๊ะ คณิตศาสตร์เหรอ เอ๊ะ เมื่อได้พบนางก็จิตใจเบิกบาน อดไม่ได้ที่อยากเข้าไปค้นหา อยากเข้าไปใกล้ๆ เกือบไปแล้ว ก็เกือบที่จะเข้าใกล้คำตอบแล้วล่ะ คำตอบคืออะไรเหรอ คืออะไรกันแน่นะ เล่อเถา คณิตศาสตร์น่ะ เหมือนว่าจะเป็นเช่นนี้จริงๆ เจ้าดูนะ ข้ากับเจ้าและคณิตศาสตร์ สิ่งที่ไร้สาระนั่น ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย ตอนนี้เจ้าลองคิดดูอีกทีนะ ก็ไม่ได้ชอบข้าขนาดนั้นแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> เออ หืม แต่ว่า เอ๊ะ ไม่ต้องมาต่งมาแต่แล้ววัยรุ่น ถ้าจะมีความรักก็ไม่สู้หาความจริงดีกว่าเหรอ ศึกษาค้นคว้าคณิตศาสตร์เป็นนักทดลองไม่ชอบหรือยังไง เอ๊ะ เออ ที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผลอยู่นะ ยังดีที่ไม่ได้ตอบกลับไป เออ เย็นหลิง ครั้งนี้ที่เจ้าหาคนตีกระบี่ขึ้นรูปให้ข้าน่ะ ข้าถูกใจมากเลยนะ ขอบใจเจ้ามาก เช่นนั้นก็ดีแล้ว ไปกันเถอะ เอ๊ะ ได้ ถ้างั้นพบกันใหม่นะเย็นหลิง เออ กลับดีๆนะ มักจะรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติไปเหรอ เล่อเถา วันหลังก็ให้นายน้อยผู้นี้ปกป้องเจ้านะ กลับไปก็สามารถทำการทดลองได้คล่องมือแล้วแหละ สามสัปดาห์ถัดมา สักแห่งในวังหลวง อ๊ะ อีกแล้วเหรอนี่ เย้ ในที่สุดครีมผิวขาวของข้าก็คิดค้นขึ้นได้สำเร็จแล้วล่ะ นี่มันครีมผิวขาวราวกับหิมะเลยนะ หนูทดลองสินค้า ทดลองในรอบแรกของข้าอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย ฝ่าบาท เฮ้อ ฝ่าบาท นางตบข้า พระองค์ต้องให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันด้วยนะเพคะ ไม่จริงนะฝ่าบาท ฝ่าบาทพระองค์อย่าทรงฟังนางพูดเหลวไหล นางลงมือตบพวกเราก่อนชัดๆ ฝ่าบาทลงทอดพระเนตรสิเพคะ หน้าของหม่อมฉันน่ะบวมไปหมดแล้ว สนมที่รักทั้งสองท่านต้องสามัคคีกันระหว่างเหล่าสนมด้วยกันนะ หม่อมฉันไม่สนใจหรอก วันนี้ฝ่าบาทจะต้องให้คำอธิบายกับหม่อมฉันมาสักอย่างนะเพคะ เออ พระสนมทั้งสอง ท่านอย่าเพิ่งรีบไป ฮะ ทั้งสวยทั้งดีเลิศที่สุด ครีมผิวขาวราวกับหิมะจากธรรมชาติยังไงล่ะ เอ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยแดงบนใบหน้า รอยตีนกาที่หางตา หรือรอยแผลเป็นที่ถูกเผาไหม้ ขอเพียงแค่ใช้มัน ปัญหาทางผิวหนังก็จะขจัดหมดไป ฝีปากของสาวน้อยผู้นี้ก็ไม่น้อยๆหน้าไปกว่าในปีนั้นเลยนะ เอ๊ะ เนื้อครีมลื่นแต่ไม่เยิ้ม เนื้อครีมบางเบา ราวกับน้ำค้างสวรรค์โปรยลงบนผิวของข้า ว้าว จู่ๆก็รู้สึกว่าผิวขาวขึ้นมาเยอะเลยล่ะ ราวกับได้ชีวิตใหม่กลับมาเลย เจ้าดูสิ เจ้าของเล็กๆในมือ จะลึกลับอย่างที่เจ้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิ องค์หญิงเล่อเถาเจ้าอย่ามาขู่ข้านะ พระสนมทั้งสองท่านไม่ลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรเล่า ถ้าอย่างนั้น ข้าขอลองดูหน่อยแล้วกัน สัมผัสนี้ก็ไม่เลวเลยจริงๆนะ สิบห้านาทีต่อมา แม่นางโปรดดู อะ ได้ผลจริงๆนะเนี่ย รอยแผลเป็นบนใบหน้าของข้าจางไปเยอะมากเลย องค์หญิงไม่หลอกข้าจริงๆด้วยนะ องค์หญิงเจ้ายังพอมีครีมผิวขาวราวกับหิมะอีกหรือไม่ มีอีกเท่าไรข้าจะเหมาให้หมดเลย แน่นอนว่ามีสิ สินค้ารอบแรกสิบกล่อง กำหนดราคาอยู่ที่สามสิบตำลึง มาก่อนก็ได้ก่อนนะ ส่วนรอบที่สอง สินค้าจะไม่จำกัดจำนวน ต้องการแค่ยี่สิบตำลึง แต่การสั่งจองล้วนต้องจ่ายสิบตำลึงเป็นค่ามัดจำนะ สนมที่รักทั้งสอง ท่านไม่ต้องไปฟังนางพานหาเรื่องนางอายุยังน้อย แต่ก็เป็นคนที่กล้าหลอกลวงแม้กระทั่งข้า ชิ นี่มัน ให้ข้า ให้ข้า ข้าเป็นคนสั่งจองก่อนนะ อย่าไปฟังนางพูด องค์หญิงต้องเก็บไว้ให้ข้านะ ดูๆไปแล้วก็ถึงเวลาลดรายจ่ายของวังสักหน่อยแล้วล่ะ นี่เป็นของดีจริงๆนะเนี่ย <laughs> มีความสุขเพียงคนเดียว ไม่สู้มีความสุขไปกับพวกพ้องหรอกนะ ข้าจะนำครีมผิวขาวราวกับหิมะนี่กลับไปแนะนำให้พี่น้องเดี๋ยวนี้ล่ะ พระสนมทั้งสองท่านกลับดีๆนะ ขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุน <laughs> ฝ่าบาท พระองค์ก็ทรงดูถูกความรักสวยรักงามของผู้หญิงไปหน่อยแล้วละมั้ง อยากจะขยายราชสำนักไปให้กว้างที่สุด ก็ต้องเพิ่มการใช้จ่าย ก็คือไม่อาจดูถูกความสามารถในการจับจ่ายซื้อของของผู้หญิงได้ เอาเงินของสนมไปต่อหน้าข้าซ้ำยังดีใจจนลืมตัวไปอีก ใจชักกล้านะเนี่ย เช่นนั้นก็ต้องขอโทษด้วยแล้ว เมื่อครู่ภรรยาทั้งสองท่านของพระองค์ ซื้อครีมผิวขาวราวกับหิมะของข้าไปหนึ่งขวด แล้วยังไม่ได้จ่ายเงินเลย ทั้งหมดยี่สิบตำลึง ขอบพระคุณนะเจ้าคะ <laughs> เอ๊ะ ได้คืบจะเอาศอก ทำผิดเล็กน้อยก็ต้องโดนลงโทษ จะได้ไม่ทำผิดหนักอีก อ๋ออ๋ออ้อย ท่านปล่อยมือนะ ข้าเจ็บรู้ไหม องค์หญิงอย่างข้าน่ะ จะไม่จู้จี้จุกจิกกับพระองค์อีกแล้ว ฝ่าบาทไม่ให้ก็ไม่ให้ ข้าจะไปเอาเงินจากเหล่าภรรยาของพระองค์กลับคืนมาเองก็ได้ ทำอะไรของเจ้าไม่ได้เลยจริงๆ สวนดอกไม้หลวง นี่นี่ จะแย่งไม่ได้นะ ครีมผิวขาวราวกับหิมะ ผลิตภัณฑ์เพิ่มความชุ่มชื้นที่องค์หญิงเลิศเท้าออกมา ก็ของขาดตลาดแล้ว พี่สาวให้น้องดูหน่อยได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ มันมีแค่ขวดเดียวแล้วนะ ทำไมยังไม่มาอีกนะเนี่ย นั่นน่ะสิ ก็รอกันอยู่เนี่ย ทำเอาร้อนใจกันหมดแล้ว ในสวนดอกไม้หลวงมีทิวทัศน์ที่สวยงาม เหล่าองค์หญิงทราบกันว่าฝ่าบาทจะทรงเสด็จมา ต่างก็พากันมารอรับเสด็จกันตั้งนานแล้วพะยะค่ะ หืม จริงเหรอ ฝ่าบาทเสด็จ เป็นฝ่าบาทนี่เอง อ๋อ ข้ายังนึกว่าเป็นองค์หญิงเล่อเทาเอาสินค้าใหม่มาอีกนั้นเนี่ย สิ้นหวังจริงๆ เอิม ถวายบังคมฝ่าบาท หม่อมฉันไม่สำรวมวาจาขอฝ่าบาทลงโทษด้วยเพคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะ ก็ให้ข้าลองหน่อยได้ไหมเล่า เหลวไหล นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮะ ฝ่าบาท ฝ่าบาท เออ ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ เกิดการเปลี่ยนแปลงสถานที่ชั่วคราว องค์หญิงเล่อเถากำลังติดตั้งแผงลอย ป่าวประกาศขายอยู่ที่ประตูหลักของพระตำหนักจิงหยางนะ อย่าเบียด อย่าเบียดสิ อย่ามาแย่งครีมหน้าใสกับข้านะ โอ๊ย เจ้าน่ะ ข้าพุ่งไปก่อนละ ใครขวางทางข้าก็อยู่ร่วมโลกกับข้าไม่ได้ หลิวกงกง ท่านไม่ได้บอกว่าพวกนางต่างพากันมารอข้าอย่างนั้นหรือ อีกอย่างครีมหน้าใสเป็นของอะไรเหรอ เออ ไป ไปดูที่พระตำหนักจิงหยางกันหน่อย พระตำหนักจิงหยาง ซื้อแค่ครีมหน้าใสอย่างเดียว สามสิบตำลึง ครีมผิวขาวราวกับหิมะ ยี่สิบตำลึง ตอนนี้มีกิจกรรม box set ครีมหน้าใสกับครีมผิวขาวราวกับหิมะ ชุดละ สี่สิบตำลึง รับกลับไปนะ ฮึ ได้เลย ข้าจะซื้อด้วย อ๋อ รับกลับไปนะ ชุดละ สี่สิบตำลึงเท่านั้นเองล่ะ จะว่าไปทำไมรัชทายาทอย่างข้าถึงได้ล่อนเล่มาสู่การป่าวประกาศขายถึงขั้นนี้นะ วินเคอร์ วินเคอร์ เร็ว ตอนนี้ข้ากำลังขาดคนอยู่ ไปช่วยข้าป่าวประกาศขายของหน่อย <coughs> ชุดละ สมควรตาย พูดไม่ออกเลย กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด องค์รัชทายาทเพคะ ข้าซื้อ ข้าซื้อเดี๋ยวนี้เลย เป็นชุดสองชุดนะ องค์รัชทายาทน่ะ หล่อจังเลยนะ หล่อจัง หล่อสุดๆไปเลยล่ะ แต่ก็นึกไม่ถึงเลยว่าองค์หญิงเล่อเทาจะพูดโน้มน้าวให้องค์รัชทายาทมาช่วยได้ ช่างเก่งจริงๆนะเนี่ย ข้าเอาสองชุด ไม่ต้องเบียดกัน ยังมียังมีอีก นี่เจ้าก็ไม่รู้เหรอ เพิ่งเข้าวังมาใหม่กันแน่หึองค์หญิงเล่อเทาเข้าวังมาเป็นพระสหายร่วมเรียนของรัชทายาทเมื่อตอนหกขวบ โตมาพร้อมกับองค์รัชทายาทมีใจให้กันตั้งแต่เด็กๆแล้ว มีความรักชอบที่ลึกซึ้งต่อกันมากมายเลยนะ ไม่แน่ว่าภายหลังก็อาจจะเป็นพระชายาของรัชทายาทก็ได้นะเนี่ย เอ๊ะ ถวายบังคมฝ่าบาท ลุกขึ้นเถิด ขอบพระทัยฝ่าบาท เมื่อครู่ที่พี่สาวพูดเป็นความจริงหรือ องค์หญิงกับรัชทายาทก็เป็นคู่สร้างคู่สมกัน บุพเพสันนิวาส หากว่าเป็นว่าที่พระชายาของรัชทายาทจริงๆก็เหมาะสมที่สุดไปเลยนะ พระชายาของรัชทายาทงั้นหรือ มามามา พี่สาวคนสวยทุกท่าน เวลาไม่เคยย้อนกลับมา เสียไปแล้วจะหามาใหม่ไม่ได้นะ ฝ่าบาท การกระทำเช่นนี้ขององค์หญิงเล่อเทา เกรงว่าจะกระทบต่อความบริสุทธิ์ของพระสนมในวังเอาได้ ขัดต่อหลักประเพณี ต้องให้กระหม่อมไปห้ามปรามไหมพะยะค่ะ พระสนม นี่เป็นของท่านนะ <laughs> เออ ฝ่าบาท ไม่ต้อง เออ พะยะค่ะ ในวังก็ไม่ได้คึกคักมาขนาดนี้ตั้งหลายปีแล้ว ตามใจนางไปเถอะ พระตำหนักจรุงจิต อี้เหวียน รัชทายาทอย่างข้า ทนกับวันเวลาที่ต้องช่วยท่านอนุมัติฎีกามาทุกๆวันจนพอแล้ว ข้าต้องกลับไปเป็นตัวของข้าเอง ข้าไม่ทำแล้วล่ะ ข้ากับเล่อเถาต่างมีใจตรงกัน ข้าชอบนาง รัชทายาทอย่างข้าจะหนีตามไปกับนาง พานางไปยังสุดขอบฟ้า หลุดพ้นจากเงื้อมมือปีศาจของท่าน วินเคอร์ ตราบใดที่ได้อยู่ด้วยกันกับเจ้า จะไปที่ไหนเทาๆก็ยอม ข้าไม่อนุญาต ฮะ เป็นความฝันเหรอนี่ ทำไมข้าถึงได้ฝันความฝันที่ไร้สาระสุดๆไปอย่างนี้ด้วยนะ ไอ้พวกเด็กเลวทั้งสองคน ข้าจะไม่ยอมให้เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นได้แน่ วันถัดมา ณ ลานประลอง ฝ่าบาทเสด็จ ถวายบังคมฝ่าบาท ท่านอาจารย์ไม่ต้องมากพิธี ข้าได้ยินว่าวันนี้จะมีการทดสอบวิชาการยิงธนูของเหล่าองค์ชายและองค์หญิง จึงได้มาดูสักหน่อยนึงน่ะ ขอถวายการต้อนรับฝ่าบาทเป็นอย่างยิ่ง กระหม่อมดีใจเป็นล้นพ้นพะยะค่ะ เชิญฝ่าบาทประทับก่อน เริ่มเลยเถอะ พะยะค่ะ องค์รัชทายาทยิงเข้าไปตรงกลางเป้าพอดี ได้คะแนนเต็ม ฮ่าฮ่า ยิงได้ดีนี่ วินเคอร์ เจ้าเก่งที่สุดเลย เก่งที่สุดแค่นี้เหรอ ท่านถัดไปองค์หญิงเล่อเถา เปลืองเปลืองแรงจังเลย เอ๊ะ เล่อเถาสู้ๆนะ ทำไมคันธนูนี้ถึงได้ง้างยากอย่างนี้นะ จะใช้แรงที่รุนแรงไปไม่ได้นะ ระดับสายตาต้องมองไปทางข้างหน้า ใช่แล้วล่ะ มือขวาง้างไปด้านหลัง รับรู้ถึงการมีอยู่ของลูกศรให้ละเอียด เล็งเป้าข้างหน้าให้แม่น อย่างนี้เหรอ ใช่ มือต้องมั่นนะ ชิ